อิหยังอยู่บ่ ติงบ่อู้อู้อู้อิหยัง
ยังไอ้
อุ้ยอิหยัง
ตีแห้ง
คือดินตัวใหญ่แท้โอ้ยกบเอวใหญ่ครับเอียนใหญ่ครับป๊าด
เอียนบ่ไอ้ มาอยู่แล้ว
ใหญ่อยู่แล้วครับสองตัวอยู่กบโอ้โอ้โอ้
ยังไงยังคือหลาย
เอาเอียน
เอียนแต่ตัวบ่ใหญ่มันสิ
กับปลากั้งหลายตัวอยู่
ประกันงาม
ตัวใหญ่
มันบ่แฟนรอบ่เมื่อวานที่ให้คักพี่น้องว่าโอ้
โอ้โอ้โอ้ ป๊าด เข้าท่าอยู่ครับหลังนี้มันนี่
เอา
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊ก ลงพาลงมายามหมูป่าที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้เนาะ
แมนครับ
พอกันมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเด้อจ้าสิบเจ็ดมีนาคมปีหกเจ็ดจ้าเมื่อวานผู้ใดโศกหมานแน่เนาะจ้า แม่กิ๊กโศกหมานอยู่เด้อจ้าหมานปลาหน่อยเนาะ
แมนครับ
<laughs> กลับไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าใส่ขามขึ้นนี่สิมานทอกลางเว้นบ่เนาะจ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับผมไปลุ้นมั้งครับผม อ้าวหลังแรกแห้งมันครับผม มีมาเนาะครับ ใส่ขามขึ้นไว้
อุ้ยอ่ะ
ฮะ อีหยัง
ไอเป็ดขา
ไอแปดขาบ่
อืม นั่นตุ่มกระติ้ง
อุ้ย ตุ้มกระติงบ่เอาขึ้นมาเบิ่งสั่น
ตุ่มกระติ้งเห็นไอเป็ดขานำ
พอได้ลุ้นบ่
น่น
ปาดไอแปดัขาคือตัวใหญ่แท้
ปาดเป็ดขาเขาไปกินกุ้งบ่ไอ
นั่นเนาะ
เลือกกุ้งบุกี่ตัว
โอ้รูปหล่อกล้ามใหญ่
ลูกหลอกกล้ามใหญ่จ้า
เอามาไม่กี่บาท
ไป โอ้ มีไอเป็ดขานำเนาะ ใส่ถุงยางหน่อยๆเนาะ มันใส่นี่ก่อนบ่
ใส่ใส่กระติกก่อนก็ได้เพราะท่านมีปลาพอโตอยู่ อืมตัวแบบใหญ่
เทออกบ่เนาะ
เจ้าเพิ่นคือขวางลำอยู่
<laughs> ถึงว่าไม่คิดว่าติ
<laughs>
น่ะหูก็น้อยๆสักบัดหนึ่ง
นะปล่อยลงไปดอกคือ นี่มันซีนแห้งเฮ็ด อืมนี่ไข่เต่าก็มี
ขี้เต้าก็มี
ปูหินก็มีปูตามก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
ฉีกได้เมื่อกี้
ใจเย็นจ้าพี่ ใจเย็นค่ะพี่สุดหล่อ <laughs>
รูปหล่อกล้ามใหญ่เอ้ยครับผม
ตัวใหญ่ค่ะปูขน
เอา
เอาหลังเหล็กกับมันปูขนเนาะ
แต่ปูคนยังดีเนาะหมานอยู่
จ้ะ หลังจ้ะ อุ้ยมันเก่งเตะนี่กันนะสิบ่มีบ่
มีกุ้งบ่
ยังอ่ะ กุ้งกับปลาซิวจ้ะ
กุ้งกับปลาซิวบ่
แม่นจ้ะแต่ว่าก็บ่หลายปานใด จ้ะสะสมไปละอ้าย
หลังละเล็กละน้อยเนาะ
แม่น อ้าว
ก็บ่เคยใส่ข้ามคืนนะครับแถวนี้
สิบ่สู้กลางเว็นเลยบ่อ้ายลองเบิ่งเนาะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตัดสิน
พอเหลือหลายหลังอยู่ครับผม
อืมมีกุ้ง คันว่าเรามาสวยก็คือจั่งเช้ากว่ามื้อนั้นอยู่เนาะ
อืมมีกุ้งเนาะ กุ้งบ่หลายปานใดครับ
มีกุ้ง จ้ะ
หลังนี้เป็นจั่งใด
ว่านี่เมื่อวานนี่โอนตัวนี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นปลาซิวหลายคือเบิดแต่วานนี่บ่
อืมมันเป็นร้อยอยู่เดะแต่ว่า เป็นร้อยบักหลายนี่แต่ว่ามื้อนี้บ่รู้ ฮะบ่เขาก่อไว้อยู่
เอาเอานั่นเด้นั่นเด้มาแล้วปลากังเริ่มมาแล้วหนึ่งตัว
ปลากั้งกับกุ้ง แต่ว่าม่วนเห็นรอยเมื่อวานบ่เห็นแล้วเดะ
อืม
<laughs>
อ่าเก็บสะสมแต้มไปครับ หลังละเล็กละน้อย
แปลกอยู่เดะ
อือนี่คือเต้นสวดโลด
จริงว่ะต้องเห็นกุ้งได้อ้ายหลังนี่
จังว่า เห็นกุ้งบ่
เออเห็นกุ้งนี่จ้ะ
เป็นแต่มีกุ้งอยู่เลยอุ้ย อู้ตัวงามตัวกุ้งหลายเติบครับสั่นตอมลงมาแม่กิ๊ก
กุ้งอีหลีจ้ะหลัง มีแต่กุ้งล้วนๆพุ่นน่ะเอ้าบอกนึกว่าออก หลายเติบอยู่จ้ะเป็นกุ้งเอาหลังนี่เป็นหลังตะปูเด้อพี่น้อง โทษก่อน เมื่อวานเมื่อวานหลังนี่โอนตัวหน่อยเนาะ เป็นต้นปลาแต่วันนี้มีแต่กุ้งค่ะ
มีแต่กุ้ง
กุ้งแมงขี้เต่า
เอากุ้งก็ยังดีครับ
งามอยู่หน่อยเนาะ
แม่นถ้าได้แบบนี้คู่หลังก็งามอยู่กุ้ง
ถือว่าหลายเติบเนาะ จ้ะ รูปหล่ออย่าอย่าหนีบหนูนะ <laughs> เอาโครงเศษโครงไก่ออกไปเนาะ นะ
เอาคือจมไม่กิ๊กบัด
ว่า
ทางนี้ก่อไว้
มีแนวหลากลงไปบ่จักอ่ะ
อืมสงสัยสงสัยเอาขึ้นมาเบิ่ง
เพราะว่าเฮาใส่บ่จมนะจ๊ะ เป็นจังได
อิหยังอยู่บ่
เอามาหู
ติงบ่อู้อู้ อู้อิหยัง
ยังไอ้
อุ้ยอิหยัง
ดินแห้งจ้ะ
คือดินตัวใหญ่แท้โอ้ยกบเอวใหญ่กับเอียนใหญ่ครับป๊าด
อุ้ยอุ้ย เอียนบ่ไอ้
ใหญ่อยู่แล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่อ
ป๊าดสั่นสั่นสั่นอันนี้ให้มึงนี่กิ๊ก
เฉพาะตุ่มมาอยู่หม่องเก่า
พูดครับ
กบไงกับเอียนไงพี่น้อง
ปุ้ย
อ้าวมาแล้วจ้า ว่าอยู่ตุ่มมาอยู่หม่องเก่า
เอาขึ้นไปสูงๆไหมกิ๊ก
ตุ่มไว้
จ้าเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำเอียนเพิ่นยังเป็นๆอยู่
เตะ อีกตื่นเตะ
นี่ครับผม
เฮ้ยกบเอฟ
ปุ้ย
กบใหญ่ใหญ่อู้ใหญ่แฮะ
แบบงามครับที่นี่
ไม่คิดว่าใหญ่กว่า
ใหญ่ ใหญ่กว่าคูเถียวเนาะ
ไง
ใส่ดูล่ะ
ปุ๊บ
โอ้เอาใส่อันนั้นอยู่ป้าดโถ
ปุ่น ปุ่นเพิ่นสามารถตำตุ่มลงไปในน้ำลึกกว่าเก่าเนาะ เอียนจะใหญ่ไง
เบิ่งน้ำมีกิ๊กหลังเพิ่น โอ้ย
ปื้อ ว่ายออกแล้วไอ้
เอาออกตอนไหนได้ล่ะเพิ่นนั่น
เอา สงสัยหมุนตุ่มออกเลย
อุ้ย กำดินทรายกำดินทราย
พี่น้องว่าใบคอยใบคอยจักอยู่ใส่เด้อพี่น้องบ่มีเด้อ <laughs> หาบ่ทัน
<laughs>
ดินทรายนี่ล่ะค่ะอยู่กับหนีเนาะ
โอ้ย
อ่าน
ตัวใหญ่เลยครับทั้งกบทั้งเอียนหลังนี่หมานครับผม
มาสุดยอด
บ่มีหยังเลยตัวนี้กู้ไว้เลยไม่กิ๊กบาด <laughs> เอาครับรุ่นหลังต่อไปครับผม
กุ้งก็บ่มีเนาะ เอาอาหารออกก่อน
ตีงตัวละไม่กิ๊กตีงหน่อย
หน่อย
หลังนี่ได้หลายเด้อหวานทั้งเอียนแม่นบ่ไม่กิ๊ก
แม่น้องไม่ได้หลายแต่จำบ่ได้ว่ามันยังไง ยังไงยังไง อ๋อ ซิวก็ตาย
มีบ่ โอ้นั่นนั่นเด้เด้โอ้ ตัวงามอยู่อุ้ยปลาตัวงามนะครับน่ะ
อืมตายหัวขาดไปนี่มันยังมากินกระปูบ่
คือ
เมื่อกี้เอา ถุงแยงอีกอันนึงมาใส่ปูด้วยเพราะว่ามีปลาล่ะ
เนาะ
แม่นแต่มันจังสิบ่หนีกินปลาเฮา นั่น
นั่นๆๆๆ
นั่น มาใส่ ปลาซิวเขาตัวงามเนาะ ไปจ้ะ ถุงแยงมา
คือนิ่งเด้
อุ้ย
เอาเอาเอาดีๆเด้อ เป็นวังหินครับนี่
มีอะไรไหมใน
อิหยัง โอ้ปลากั้งครับผม
ยังว่า จ้างบ่
หนึ่งตัว โอ้หลังพุ่นติงเมื่อกี้
จริงๆบ่
พุ่นครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับผมใส่สองหลังในวังเดียว เห็นเพิ่นวางกว้างๆแหน่
เอาลังนี้ก่อนอ่ะเอาลังนี้ก่อน
<laughs>
หากินไก่เลยก็กิน
เห็นที่จริงๆมันนึงคือเป็นตาเร้าใจ จักติงหยังดอกล่ะครับแนมไป
กินหยังกะว่าแต่ตีงต้องมีแนวละอ้าย
เนาะใครคงบ่ติง
จ้ะ คันตุ่มตีงต้องมีแนวเขา เขาจังตีง
กระปูเอาออกใส่อีก
จ้ะ ถุงแยงหนึ่ง
ถุงแยงหนึ่งครับผม
จ้ะ
เอานี่ครับหลังแนมมาหันติง จักมันติงจั่งใดมันมาใกล้ๆคือเงียบ
แม่นบ่ล่ะแม่นแม่ แม่นตุ่มตีงหรือแม่อันนี้ตีง
จั่งว่าแมงที่ลอยในน้ำนะครับ
อีกตาหลายปะจ๊ะพี่น้อง
เอาลุ้นเบิ่งครับ
เอาลายบ่ลายกระลุ่นเบิ่งจ้าฮะ
นั่นเด้ นั่นด้า
มีบ่แนวตีงอู้ปลาขาวใหญ่
ปาด พู้นทั้งปลาขาวใหญ่ทั้งปลาซิวเขา
ปลาซิวขาวใหญ่บ่อ้าย
มันปลากดบ่แม่นกิ๊ก
โอ้ ปลากดก็มีตัวหนึงจ้ะพี่น้อง
ปลากดน้อยเนาะบ่ทันใหญ่แรง
โอ้
นั่นคาเงี่ยงแล้วเดะเพิ่นนั่น
เงียงปักเลยเนาะ
แม่นเอาเพิ่นตกลงไปแล้วไป นะครับผม อ้าวคันตุ่มติงก็มีเปอร์เซ็นต์จั่งซี้ล่ะครับ
ตัวใหญ่เนาะใส่ปิ่ง
ปลาซิวตัวใหญ่ครับ
นี่จ้ะ ใส่ปิ่งนี่ปลากดพี่น้อง
นั่นปรากฏ ปรากฏว่า
ปลากดว่าบ่แม่นปลากระแยงไป
บ่ปรากฏลูก
กดเนาะแต่ตัวบ่ใหญ่เนาะ
ตัวน้อยเพิ่น
อาหารเป็นห่ำเลยจ้ะ อืม
อู้ยปลาซิวเขาตัวงามแรงเนาะ
โอ้ใส่ใหญ่ จ้ะกุ้งก็มี คนน่ะ จ้ะ อืม
ระวังเงี่ยงเพิ่นเด้อ
จ้ะ
มาหลังนี่ก็ ติงน้อยๆนะครับผม อือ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 โอ้เพิ่นนิ่งตัวนี้ครับ
นิ่ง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 
ปาดปลากั้งหลายตัวอยู่
ปลากังกับอีปูได้
แม่นครับ เอาไคแหน่อยู่ดอกครับผม
ก็ได้มกเนาะ
เมื่อคืนนี้ป่นใส่แมงดาคือจั่งแซ่บอยู่เดะครับผม อั่น ปลากั้งได้มื้อวานกับ แมงดาเนาะแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ
ลวกผักบัดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับ
ลวกผักป่นปลากั้ง พี่น้องสิว่าได้หลายคือป่นแม่กิ๊กมักขนาดเด้อค่ะเมนูป่น <laughs> กินได้บ่เบื่อเนาะคันว่ามีผักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
คล้ายๆเป็นแจ่วไปในโต๊ะแล้วจ้ะ อืม โอ้เดี๋ยวใส่ถุงยางเนาะอีปูสองตัว เพราะว่าหลังนี้มีปลากัง ตอนกลางเว้นพี่น้อง กลางคืนนี่สิมีหยังน้อ น้องกันน้อยๆอีหลีเด้อจ้ะ
เอานั่นเด้ อ้าวปลากั้งสองตัวอีก
ปลากังคือเราตัวใหญ่กว่ากลางเว้นอยู่ตัวหลาย
เนาะสองตัวพุ่นครับผม
จ้ะ อีกกระปูตัวหนึ่ง
แต่ก็ปลาใสงามปลาซิวเขาอ่อนซ้อนแรง
งามอยู่หลังบางหันน่ะหลัง ที่พวกกิ๊กว่าติ่งๆเอ้าเพิ่นคาบด่างเลยอ้าย ลงละจ้ะยังแต่อีปู
ติ่งน้อยๆบ่ สถานที่เป็นตามีเอี้ยนเนาะเพิ่นมีหากไม้มีอัน
นี่จ้ะ
น้ำก็ข้นๆกบก็เป็นตามีคือบ่ทันเห็นเพราะสองตัวอยู่กบโอ้ๆๆโอ้
ยังอ่ะอีหยังคือหลาย
เอาเอี้ยน
เอียนแต่ตัวบ่ใหญ่มันสิได้ปล่อย
กับปลากั้งหลายตัวอยู่
ปลากังงามแฮงอ่ะ
ตัวใหญ่เนาะสระน้ำเบิ่งแล้วเมื่อกี้
ปลากังตัวใหญ่หลายโตเลยอ่ะ
เนาะพู้น
สี่ห้าโตหกโต
อืมเข้าท่าอยู่ครับ
จ้ะ โอนโต้นทางหลังนี้
เอี้ยนสิได้ปล่อยเอี้ยนน้อยเนาะ
ปล่อยจ้ะ
ตัวน้อย
ตัวหน่อยแห้งจ้ะเอียน ลูกเพื่อนเนาะ
แม่น
เอียนตัวเล็ก เขาก็ปล่อยเพิ่นลงน้ำพี่น้อง
นะครับ อ้าวเพิ่นแฮ่งมื่น มื่น มื่นหยังกับปลาไหล
ลื่นอย่างกับปลาไหล
ไปลงไป
ปล่อยลงน้ำไปค่ะ
ลงไป
ตัวปลาใหญ่เนาะ
อาครับ
หลังนึงจ้ะ เป็นไหนเนาะหลังไหนเนาะ อืมปลาซิวลอย
คือบ่ มีหยังตึกตักบ่เอาเอี้ยนอีก
เอียน ถ้ากระตัวปลาใหญ่เลยอ่ะ
เอี้ยนน้อยอีกเนาะ
จ้ะ ก็คือออกอยู่ว่าไม่มีตัวตาย
เอาปล่อยเพิ่นเลยเปิดปล่อยเลยเมื่อกี้เปิดหั้นน่ะ
ปลาซิวเด้
ปลาซิวน้อยเดียวบ่เอาดอก คือหลายตัวอยู่บ่
หลายตัว
เอาหลายตัวอยู่ตัวนั้นเอามาซั้น
ตัวใหญ่
เพราะเพิ่นก็ตัว
ปล่อยเพิ่นก็บ่ย่างเลยอ้ายปลาซิว
เพิ่นตายเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นคือตาย
ปล่อยเฮาก็ปล่อยได้แต่เอียน เพิ่นบ่ขึ้นมาหายใจบ่จักแล้ว
อืมปลาซิวตัวงามอยู่ตัวนี้
ปลาซิวตัวงามอยู่
เพิ่นตายเนาะปล่อยไปก็บ่มีความหมาย
ปล่อยแล้วเพิ่นก็ไม่เหลือ
เอาไปทำปลาร้าดีกว่า
แม่น
อืมแข็งกระแด่อยู่ คือจั่งน่ะตุ้มบ่จม
บ่จมเพิ่นบ่รู้คือกัน
อืม
ใช่ล่ะ
เอี้ยนมันเพิ่นหลุดลงหลุมแล้วบ่
หมุนลงหลุมไว้แห้งเลยพี่น้อง
ลื่นหยังกับปลาไหล
เอา
อืม
เอาอย่าหมุนขึ้นมาโขกที่ละเนาะ
ใช่ล่ะ เคียงไปเด้อเมื่อกี้เคียงไปเด้อ
นี่จ้ะ
อา เพิ่นไปเองเพิ่นล่ะครับผม โอ้
ใส่ในร้ายเนาะ เอาไปลงน้ำ
แม่นใส่ใหญ่บ่ค่อยมี
หลังจ้า คุณลูกคอยเป็นพญา
มีอะไรไหม
มีคุณก้าง
อืมปลากั้งหนึ่งตัว
กับปลาซิว เมื่อวานหลังนี่ถือกระปูเนาะ
แม่นกระปูหลายตัวสองตัวบ่
ปูสองตัว เบิดเนาะ กบเอียนนี่บทส่วนท่านสูงหวยหน่อยอยู่เนาะ
ตัวห้วยน้อยมีกว่าเนาะ
<laughs> หวยใหญ่ อันนี้หวยล่ำหวยละเมิดเด้อพี่น้อง ใช่ล่ะ จ้ะ กลางกับ ซิว นั่นก็ใส่รัดทางไว้ที่เน็ต
<laughs>
ใส่รัดทางเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ ปลายังมีจีรีอยู่อ้ายเอ้ย
เพิ่นนิ่งบ่
อยู่บ่
นั่นเด้นั่นเด้ อ้าวปลากั้งหนึ่งตัวเก็บแต้มครับผม
หนึ่งแต้ม จ้ะ มีดอีกได้หลังนี่ค่ะ
อืม
บ่ตีงบ่ยังเลยอ้ายเอ้ย
นิ่งแรงบ่
ปลาซิว
โอ้ยปลาซิวครับ
สามตัวอีกคือเก่า
เอ้า
หลังละสามตัว
เก็บไว้ไม่คิก ไปลุ้นหลังใหม่ครับผม
หลังนี้เป็นจังได้ใจสิเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้องสุ่มเฮา
เหลืออยู่สองหลังครับผม
สองหลังสุดท้ายค่ะ
หลังใดที่บ่ถูกก็บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเด้อครับผม
อันนี้ลองสุดท้ายลองสุดท้าย ฮะ
เอาเอาเอานั่นเด้
ลองสุดท้ายจ้ะโอ้
อุ้ยปลาตัวงามตัวนี้
ตัวงามตัวละโอ้ คอใหม่พี่น้อง ปลากากับปลาขาวปลาเสื่อม
นี่ครับ ปลาเสื่อมบ่
นะ
ปลาเนื้ออ่อน
นี่จ้ะ ทุกงามเลยอ่ะ
ใส่ปีกนั่นเนาะ
แม่นจ้ะ ปลาขาว กุ้งนิดหน่อย ปลากดปลาเสื่อมหายไปไหนแล้วไม่รู้
หลังสุดท้ายครับผม
หลังสุดท้ายเขาคิดใส่ หมานบอเป็นรอบอเมื่อวานที่ให้ค่ะพี่น้องหลังโอ้
โอ้โอ้โอ้ ปาด เข้าท่าอยู่ครับหลังนี้มันนี่
เอา หลังสุดท้ายพวกกิ๊กใส่พี่น้อง
วนครับ
พอได้อยู่จ้าหมานอยู่จ้ารออยู่
อืมปลากั้งทั้งปลาขาวปลาซิวครับผม
งานจ้ะเอ้างับยาก
ต้นๆอยู่เนาะ
ต้นต้นอยู่จ้าหมานอยู่หมานอยู่ ไปวัดไปวามาได้จ้ะหลังสุดท้าย
<laughs>
ปลาซิวเขาก็ตัวใหญ่ไอ้
นี่ครับ
อุ้ย ยังไรไอ้คือเหยียบลงในไปอันนั้น เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่จ้า อู้ตัวงามแฮง
อุ้ย ตัวงามตัวงาม ไข่ตัวนี้หลังสุดท้าย
อ๋อพอได้อยู่ได้กินนะครับอุ้ยปลาซิวเขาคือตัวยาวอลาดดีแท้
อุ้ยใส่ปิ่ง เนาะ
กับปลาขาว
จ้า เอาไปสรุป สรุปผลงาน
สรุปผลงานกันเลยครับผม ป๊าดมื้อนี้ครับผมก็หมานแหน่อยู่ครับหมานบ่หลายปานใดครับผม
ผลงาน กลางคืนเนาะ
แม่นครับผม
ใส่ถุงกรอบขามคืนจ้ะพี่น้อง ปลาของเฮา ปลาของเฮามีแต่ใส่งามๆเด้อจ้ะพี่น้อง
พี่ครับผม
ปลาคอกลางปลาซิ่วเขาปลาขาวเนาะ
แม่นครับ
ใส่สวยๆค่ะใส่ปิ้งหลายอยู่จ้ะ ค่ะ ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ รวมเบิดสุปลาเนาะ
แม่นครับ
กับพ่อได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้องกินบ่เบิดจะซ้ำนี่ ผลงานปู ทั้งปูขนทั้งปูหินจ้ะพี่น้อง ปูขนนี่ได้ตัวหนึ่งเนาะแต่ตัวใหญ่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
นี่ค่ะปูขน นอกนั้นก็ปูหินแล้วก็ เอากระมานอุ้ย เอียนน้ำเด้อจ้ะพี่น้องเอียนกับตัวใหญ่เนาะไอ้เนาะคุณ
อือๆๆก็เปรียบมาเบิ่งแม่กิ๊ก
กับกบเอฟจ้ะพี่น้องใช่ละ ให้เบิ่งทางท้องเพิ่น โอ้หาวแฮง
เบิ่งครับ เพิ่นตัวใหญ่ครับอ้อมตัวเดียวนี่อิ่มอยู่ครับนะ
เอียนบ่เอาเด้อพี่น้องบ่บ่เอาออกมาให้เบิ่ง <laughs> เมื่อกี้ย่านอู้เพิ่นคือเหยียดขาแบบสิล่ะ เบิ่งข้างในก็เห็นนะคะ เอา รุดมือนี่คุบบ่ทันแน่นี่อายบ่ได้หักขา จ้าผลงานกบเอฟของเราจ้าพี่น้องตัวบักใหญ่เลยจ้า
อือฮึ เอ้ยอ้วนตุ๊ปุกขนาด
ใหญ่สุดๆสิได้ประมาณ สามขีดนะกบตัวนี้
แม่นครับ
จ้ะ
เอาสรุปผลงานแล้วว่าหมานครับผมมื้อนี้
ผลงานมันถือว่าหมานจะได้หลายแนวเลยจ้ะพี่น้องเทิงปูเทิงกบเทิงเอียนเทิงปลาหลากหลายชนิดเนาะ
แม่นครับ
ปลากดก็ได้ค่ะพี่น้องมานี่แต่กระโตบ่ใหญ่จ้ะปลาเสื่อมน้ำตัวหนึ่งกุ้งน้ำพร้อมจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งในเด้อจ้ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่กิ๊กนำในเด้อจ้ะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆขอให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันในมื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า นี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม